อัปเดตกันหน่อยนะครับ แล้วผมก็คิดว่าในช่วงปฏิทินช่วงเดือนมกราคมเนี่ยค่อนข้างคับคั่งเลยนะครับ และอันนี้เป็นเหตุผลที่ต้องวัดใจราคาของคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ Bitcoin และเหรียญอื่นๆ พอสมควรเลยกับวันที่ดังกล่าว เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของการอัปเดตปฏิทินนะครับ โดยเฉพาะดูช่วงเดือนมกราคม เป็นเดือนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับราคาของคริปโตเคอเรนซี คริปโตจะไปต่อได้หรือเปล่า เราต้องดูวันพวกนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะมีประมาณสักสี่วันด้วยกันหลักๆวันแรกเนี่ยก็จะเป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ สิบ มกราคม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เจอโรม พาวเวลจะมี speech พิเศษนะครับ อันเนี้ยผมว่าหลายคนเนี่ยคงเก็งกำไรกันแล้วแหละนะครับว่าราคาของคริปโตเนี่ยมันขึ้นมาหลายวันเนาะ มันอาจจะลงในช่วงนี้ก็ได้ และวันที่ สิบสอง คือค่า ซี พี ไอ เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ่อ วันที่ พาวเวล speak เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในประมาณประมาณทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มเนาะ แล้วก็วันที่เป็นค่า ซี พี ไอ คือวันที่ สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นวันที่ผมว่าน่าจะเป็นวันปล่อยพีนะครับ ระดับหนึ่งเลยคือราคาของ Bitcoin เนี่ยหรือคริปโตก็จะน่าจะไปต่อนะครับ ด้วยค่า ซี พี ไอ เขาเลยมาใช้ในวันของในวันอ่า Powell Speak เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเบรกคริปโตพอสมควร เพราะคริปโตเนี่ยขึ้นมาเยอะละในช่วงนี้นะครับ และเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่ามันย่อไปเท่าไหร่ และ ซี พี ไอ มันจะทำให้ราคาขึ้นเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะ panic ไปสักวันสองวันสามวันเลยนะครับ ไอราคาเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยนะครับ ฉะนั้นหลัง ซี พี ไอ ก็จะเป็นวันที่สำคัญคือวันที่ สิบสอง ฉะนั้นผมเชื่อว่าในช่วง สิบสอง ถึง ยี่สิบ จะเป็นวันที่ตลาดคริปโตพีคสุดแล้วในเดือนมกราคม ทำไมผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จะเป็นวันที่เขาเรียกว่าตรุษจีนนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงตรุษจีนเนี่ยราคาของคริปโตจะเกิดความซบเซาเกิดขึ้นนะครับ อันนี้พูดโดยทั่วไปนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เฉพาะเจาะจงนะครับ เราก็เห็นทุกปีอยู่แล้ว เมื่อไหร่มีตรุษจีนเนี่ย อุปสรรค ของตลาดคริปโตคือ ฝั่งจีนเนี่ยเขาจะหยุด นะครับ เขาจะไม่มีการเทรด และเขาจะมีการดึงเงินออกไปใช้ ฉะนั้น ระวังวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมให้ดีนะครับ และหลังจาก ยี่สิบสอง น่าจะสัก สอง หรือ สาม วัน นะครับ น่าจะเป็นการขึ้นอีก คือประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า น่าจะเป็นการขึ้นของตลาดอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะโดนตบนะครับ ด้วย เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ นะครับ ทำไมผมเชื่องั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการบอกนะครับว่า ดอกเบี้ยเนี่ย ผมจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ให้จำกัดเนี่ย นะครับ อ่า ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า สาม ครั้ง นะครับ ก็เฟดออกมาพูดค่าเฉลี่ยแล้วบอกไม่เกินนี้นะครับ ยกเว้น ถ้าเดือนนี้ ห้า อ่า ห้าจุดศูนย์ basis point นะครับ แล้วอีกเดือนก็ ศูนย์จุดสองห้า ก็คือจบ เอา สอง เดือนปิดรอบ หรือจะเอา สาม เดือน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ รอฟัง Powell Speak ในวัน อังคารนี้ก่อนนะครับ ว่าแนวโน้มเป็นยังไง แต่หลักๆแล้วนะครับ เขาก็พยายามที่จะให้อยู่ไออัตราเงินเฟ้อคือ ห้าจุดสอง นะครับ คือต้องทำให้ได้ ถ้าทำได้ก็ไปต่อนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วอ่ะ น่าจะเป็น ศูนย์จุดสองห้า basis point สาม ครั้ง นะครับ น่าจะเป็นตัวเลขที่ดีที่สุด และก็เป็น เป็นช่วงเดือนที่อเมริกาพยายามถ่วงให้มันนานที่สุด นะครับ ถ่วงให้คริปโตเนี่ยโตช้าที่สุดนะครับ จนถึงเดือนพฤษภาคม ดังนั้นในช่วงนี้ก็มีทั้งจุดตรุษจีนนะ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ Powell Speak ซี พี ไอ หลักๆเนี่ย คุณจะต้อง จำวันเหล่านี้ให้ดีนะครับ ไม่ใช่ไปเล่นแล้วไม่ดูวันติดดอย นะครับ เดี๋ยวติดดอยเราก็ต้องไปรออ่าต้องไปรอพ้นดอยอีกนะครับ เล่นสั้นๆ ช่วงนี้ใครเล่นยาวผมแนะนำที่สุดเลยนะครับ แต่ผม อ่าสิ่งที่ผมพูดคือทำไมถึงต้องเล่นสั้นนะครับ เพราะว่าเราจะมีเวลาเก็บอีกน้อย สองถึงสาม เดือน นะครับ เกี่ยวกับคริปโต ดังนั้นผมเชื่อว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่ Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปวัดใกล้ๆ สองหมื่น นะครับ โดยที่หลายสำนักเนี่ยวัดแค่ หมื่นแปดพัน แต่ผมว่าไปมากกว่านั้น เพราะว่าทางจีนเขาก็ต้องใช้เงิน นะครับ ฉะนั้น เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่เขาจะพยายามทำให้ อ่า Bitcoin เนี่ยใกล้ถึงราคานั้นนะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตามทฤษฎีนี้ ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมว่าช่วงนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละ แต่จะไปโดนเบรกอีกทีวันอังคารนะครับ แล้วก็วัดกันอีกทีว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เป็นยังไงนะครับ ในช่วงหนึ่งกุมภาพันธ์ ถ้าเกิด ศูนย์จุดสองห้า basis point แล้ว พาวเวล speak ออกมาหรือพูดออกมา โอเค ไฟเขียวนะครับ ก็จะผ่านนะครับ คือคริปโตก็จะพุ่งไปต่อ แต่ผมเชื่อเถอะนะครับ เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ โอ้โห ทุกคนโล่งใจแล้ว ศูนย์จุดห้า แล้วนะครับ ผลปรากฏว่า แกไปพูดอะไรไม่รู้นะครับ global recession นะครับ พยายามพูดขู่ต่างๆนะครับ เพื่อจะทำให้ตลาดเนี่ยเกิดการเทขาย เพราะว่ามันใกล้กับวันหยุดนะครับ คริสต์มาส แล้วก็ปีใหม่ ก็เลยทำให้ต้องพูดเพื่อจะทำให้เงินมันออกจากตลาดนะครับ เข้ากับสู่กระเป๋าบางคน เห็นไหมนะครับ ดังนั้นในช่วง ช่วงกุมภาเนี่ย หัวเรี่ยวหัวต่อเลย ต้องดูนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ส่วนตัวผมอะ ผมเชื่อว่ายังเบรกอยู่นะครับ ยากนะ นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการลดจริงๆตามผลโพลคือ ศูนย์จุดสองห้า แต่ผมก็ยังเชื่อว่ายังไงก็ต้องทำให้ตลาดแดงแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาต้องการถ่วงเวลาอยู่แล้ว แล้วก็วันอังคารนี้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นสปีกพิเศษนะครับ ดังนั้นการสปีกพิเศษเนี่ย ก็เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่า ตอนนี้อเมริกาก็ลำบากเนาะ ไม่รู้จะมีเงินพอหรือเปล่านะครับ ที่จะเบรกคริปโตด้วย ด้วยเงินของเขาเองนะครับ เพราะว่าการเบรกคริปโตมันก็ต้องใช้เงินนะครับ ในการชดเชย ในการปิดข่าว ในการทำข่าวอะไรต่างๆนะครับ ต้องใช้เงินนะครับ ทุกอย่างมันต้องใช้เงิน แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินแล้วก็จะออกมาแบบนี้แหละนะครับ แบบอยู่ดีลุงก็ไปรับงานรับจ็อบพูดตรงนู้นตรงนี้ตลอดนะครับ เพื่อพยายามเบรกให้สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงหุ้นเทคคริปโตพวกนี้นะครับ ทองคำเกิดการเบรกเกิดขึ้น เอาแหละข้อมูลในตรงนี้นะครับ เราก็ต้องติดตามด้วยกันว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่เราก็ต้องทนนะ เดือนมกราคมก็ต้องทนกันหน่อย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปกาวกันมากนะครับ หมายถึงโอ้โหมูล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 นะนะครับ แต่ให้กาวกันแบบนี้ดีกว่านะครับว่า ตอนนี้ถ้าเกิดคุณไม่เก็บของในราคาที่ถูก คุณไม่เก็บตั้งแต่ เอฟ ที เอ็กซ์ ตอนที่ราคา หมื่นห้าพัน คุณก็จะไม่ได้เก็บละ ยากแล้วนะครับ ที่ราคาจะลง เพราะตอนนี้ตลาดมันดื้อยาแล้วอะนะครับ ขนาดมีข่าว เอฟ ที เอ็กซ์ มีข่าวเรื่องโดคอน มีข่าวเรื่อง อ่ คดีมีข่าวเรื่อง Binace นะครับมีอะไรอีกอะสงครามกฎอาวุธชีวภาพนะครับกฎหัวรบนิวเคลียร์ มันยังหยุดได้แค่วันเดียวเท่านั้นเองนะครับหรือว่า panic sell แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเท่านั้นเองคือเราเห็นแล้วว่า ตอนนี้อเมริกาเอาคริปโตไม่อยู่แล้วนะครับถ้าจะเอาอยู่คือเขาต้องใช้เงิน เยอะนะครับแล้วปัญหาคือ มันก็มีบางคนที่ไม่เชื่อก็มีนะครับไม่ได้เชื่อบางคนก็เชื่อก็มีนะครับบอกพี่ใหญ่ต้องต้องยิ่งใหญ่ตลอดกาลนะครับก็แล้วแต่คนเชื่อละกันนะครับแต่เราชาวคริปโตเนียน เราไปตาม ชาวคริปโตเนียนอยู่แล้วคือคริปโตไม่มีอะไรสามารถควบคุมได้แม้แต่ภาครัฐนะครับถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม Bitcoin ก็ยัง สู้ต่อการพิมพ์เงินกับระบบเศรษฐกิจที่ใช้ในการพิมพ์เงินเงินเฟ้อต่างๆเกิดการ เขาเรียกว่า ปัญหาของเศรษฐกิจต่างๆนะครับรวมถึงเศรษฐกิจถดถอยด้วย โอเคโดยข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ทักเข้ามาที่เพจให้เลยเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ นะครับเราก็เราก็มีหลายช่องทางนะครับก็ติดตามกันได้นะ นะครับ แล้วก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดี อ่ากระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมี มีอ่า มีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ อ่า เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เพื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ